สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน นำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยเจ้าของขายเองโดยตรงเลยค่ะ ราคาถูกมากๆ ท่านใดกำลังมองหาซื้อที่ดินอยู่นะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแปลงจริงได้เลยนะคะ พื้นที่ขนาด ห้า ไร่ สอง งาน ห้าสิบ ตารางวาค่ะ เหมาแปลงในราคาถูกๆ เพียงแค่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง อยู่ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าถึงหน้าแปลงที่ดินค่ะ บนพื้นที่ยังมีสระน้ำอีกสองลูกนะคะ สามารถนำน้ำมา รดผลผลิตไปในแปลงได้สบายเลยนะคะ ปลูกสวนลงต้นไม้ได้สบายค่ะทุกท่าน ทำบ้านสวนอย่างดีเลยค่ะทุกท่าน ที่ดินกว้างๆราคาถูกๆนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีบุญเรือน นาพู่ ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพ เก้า กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ เจ้าของขายเองโดยตรง ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม และนัดชมพื้นที่ท่านสามารถติดต่อคุยเจรจากับเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ เน้นติดต่อโดยตรงเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ JK โน ใส่รายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดนี้ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ส่วนแอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ